สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำว่านชนิดหนึ่งที่ปลูกอยู่ในบ้านนะคะ นั่นก็คือว่านนกคุ้มนั่นเองค่ะ นี่คือว่านนกคุ้มนะคะ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คล้ายๆ เป็นขนนกนะคะ อันนี้มีหลายต้นนะคะ อยู่ในกระถางใบเดียว แล้วก็ตอนนี้นะคะ เขากำลังออกดอกด้วยค่ะ มีอีกนะคะ นี่ค่ะ ดอกของเขาจะเป็นสีม่วงนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ว่านนกคุ้มนั้นปลูกนะคะ ในที่ที่ร่มนะคะ เขาจะไม่ชอบแสงแดดนะคะ ในกระถางนี้มีหลายต้นนะคะ ว่ากันว่าการปลูกว่านนกคุ้มนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะคะ สามารถป้องกันสิ่งร้ายๆต่างๆไม่ให้เข้ามาในบ้านนะคะ แล้วก็ป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆ เช่นไฟไหม้นะคะ หรือว่าหากมีสิ่งไม่ดี ก็จะสามารถมีอะไรที่บอกเหตุเราก่อนค่ะ ว่านนกคุ้มมีประโยชน์นะคะ ว่านนกคุ้มนั้นขยายพันธุ์ได้โดยหัวนะคะ เนี่ยค่ะ เปิดออกมานะคะ ข้างในจะมีหัว เราก็ถอนนะคะ ขุดหัวของเขาแล้วก็นำไปปลูกต่อในกระถางอื่นๆ ก็เป็นการขยายพันธุ์ว่านนกคุ้มได้ ง่ายๆเลยนะคะ ปลูกแบบนี้ก็สวยงามดีนะคะ หากใครมีพื้นที่ก็หามาปลูกไว้ค่ะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็เพลิดเพลินดี เวลาเขาออกดอกก็สวยงาม ชอบตรงที่ใบเขาเป็นลายๆแบบนี้ค่ะ เหมือนกับขนนกนะคะ ค่ะ การปลูกต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกหรือไม้ใบ ก็จะทำให้เราเพลิดเพลินนะคะ แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เป็นงานอดิเรกอย่างดี แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราจะลงใจนะคะ เวลาที่เขางอกงามออกมานะคะ ให้เราชม คลิปนี้นะคะ คลิปว่านนกคุ้ม ก็ขอจบลงตรงที่นี่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ